จากโรงเรียนเชียงคำพัฒนาวิทย์นะคะ ชื่อกลุ่มคือเยาวชนไทยใส่ใจประกันภัยนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอละครเรื่องสั้นนะคะ ชื่อเรื่องว่าความหวังของแพท
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on.
เชิญรับชมรับ รับฟังได้แล้วค่ะ
When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road.
วันนี้ออกไปทำงานทั้งวัน ไม่มีความหวังเลยว่าบริษัทไหนจะรับเข้าทำงานเลยอ่ะ เฮ้ยกลุ้มใจจังเลย สงสารพ่อกับแม่ที่ต้องออกไปทำงานหนักทุกวัน ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ เขาก็ให้เหตุผลว่าไม่มีประสบการณ์ แล้วก็ไม่มีบริษัทไหนติดต่อกลับมาอีกเลย
เป็นไงบ้างลูกวันนี้ไปหางานได้งานทำไหม เดี๋ยวนี้งานดีๆก็หายาก ส่วนใหญ่ก็มีงานรับจ้างทั่วไป แล้วลูกจะทำไหมล่ะ ตกลงว่าลูกได้งานไหมวันนี้
ยังเลยจ้ะแม่ หนูกะว่าจะออกไปหางานทำพรุ่งนี้นะคะเผื่อว่าจะมีบริษัทไหนรับหนูเข้าทำงานบ้าง
ลูกต้องมีความหวังนะลูก พ่อกับแม่ก็ยังมีแรงทำงานอยู่ ลูกไม่ต้องไปกังวลหรอกนะลูก ตอนนี้พ่อกับแม่ยังพอมีแรงทำงานรับจ้างเลี้ยงลูกได้
ก็หนูสงสารพ่อกับแม่นี่คะที่ต้องออกไปทำงานหนักทุกวัน น้องก็กำลังเรียนอยู่ด้วย หนูต้องแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่บ้าง ไม่รู้ล่ะค่ะ พรุ่งนี้หนูจะออกไปหางานทำอีก
ช่วงนี้งานดีๆก็หายากขึ้นทุกวัน เรียนจบแค่นี้จะไปหางานดีๆที่ไหนได้
ถ้าลูกไม่เลิกงาน ลูกก็คงหางานทำได้แล้ว งานเดี๋ยวนี้ไม่ใช่จะหาได้ง่าย มีงานอะไรลูกก็ทำไปก่อน
ขอโทษนะน้อง อ้าวแพทมาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
อ้าวพี่แจ็คพี่ต้นสวัสดีค่ะ หนูออกมาหาสมัครงานที่บริษัทใกล้ๆบ้านทำนะคะ พี่แจ็คพี่ต้นมาทำอะไรเหรอคะ โหแต่งตัวสวยทั้งสองคนเลย หนูเกือบจำไม่ได้นะคะ
อ๋อพี่กับพี่ต้นมาประชุมจ้ะพวกพี่เป็นตัวแทนขายประกันชีวิต ที่พี่มีรถขับแล้วก็แต่งตัวสวยๆก็เพราะว่าพวกพี่เป็นตัวแทนขายประกันชีวิตค่ะแล้วแพทสนใจที่จะไปทำงานกับพี่ไหมจ๊ะกำลังหางานทำอยู่ไม่ใช่เหรอ
หนูจะทำได้เหรอคะ หนูพูดไม่เก่งนะคะ เขาจะกล้าทำประกันกับหนูเหรอคะ ฐานะทางบ้านหนูก็ไม่ค่อยดี เขาจะเชื่อมั่นในตัวหนูเหรอคะ
ไปทำงานเป็นตัวแทนขายประกันกับพวกพี่นะแพท ทีแรกพวกพี่ก็คิดว่าคงจะไม่มีใครเชื่อใจ แล้วก็คงจะไม่มีใครทำประกันกับพวกพี่ แต่ถ้าเราพูดเงื่อนไขและข้อตกลงให้กับเขาฟัง เขาเข้าใจ เขาเชื่อใจเรา เขาก็จะทำประกันกับเรา ทำให้เรามีเงินเดือนและช่วยเหลือครอบครัวได้ ทำให้เราสุขสบายนะแพท
ใช่จ้ะตอนแรกพี่กับพี่ต้นก็คิดเหมือนแพทแต่พอเราได้ไปอบรมจากบริษัทและได้ฝึกฝนตนเองเราก็สามารถหาลูกค้าได้มากขึ้นทุกวันนี้คนส่วนใหญ่เห็นข้อดีของการทำประกันชีวิตและพวกเขาก็ได้เห็นตัวอย่างของคนรอบข้างจึงหันมาทำประกันชีวิตมากขึ้น ตอนแรกพี่กับพี่ต้นจะไปช่วยแพทก่อน เมื่อแพทเก่งแล้วแพทก็สามารถหาลูกค้าเองได้ ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มจากที่หมู่บ้านแพทก่อน ให้แพทไปศึกษารายละเอียดและเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่ลูกค้าจะได้มั่นใจในตัวแพทมากขึ้น
ค่ะงั้นพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มจากคุณป้าหนูก่อนเลยนะคะ เพราะว่าท่านมีรถยนต์เผื่อท่านจะสนใจทำประกันกับหนูนะคะ เชิญเลยค่ะ
เธอเธอมาดูสาวนี่ก่อนสิ
อ้าววันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอแพท
สวัสดีค่ะคุณป้า หนูเรียนจบแล้วค่ะ หนูจะมาแนะนำประกันภัยรถยนต์ให้กับคุณป้านะคะ นี่พี่แจ็คพี่ต้นค่ะรุ่นพี่ที่สอนงานให้กับหนูนะคะ
อ้าววันนี้เพื่อนป้าชื่อป้ามัด
สวัสดีค่ะป้ามัด
เชิญนั่งก่อนลูก เอาเอาแพทลองเล่ารายละเอียดให้ป้าฟังหน่อยสิเผื่อป้าสนใจ
คุณป้าคะ ทุกวันนี้รถยนต์มีเกือบทุกบ้านแล้วนะคะ ในแต่ละวันก็เกิดอุบัติเหตุมากมาย แต่ถ้าคุณป้าทำประกัน ก็จะเป็นหลักมั่นคงให้กับคุณป้าได้นะคะ ทั้งในทรัพย์สิน ความคุ้มครองต่อผู้เอาประกันนะคะ ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุจากคนภายนอก ชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน จะรับผิดชอบตามกฎหมายนะคะ ความเสี่ยงจะลดลงถ้าคุณป้าทำประกันภัยรถยนต์กับหนูนะคะ ความคุ้มครองประกันภัยที่ทายาทจะได้รับนะคะ ค่าเสียหายเบื้องต้นก็จะแบ่งเป็นค่ารักษาพยาบาลจ่ายจริงรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กรณีสูญเสียอวัยวะพิการจะได้รับค่าชดเชยและค่าทำศพรายละไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าหากบาดเจ็บต่อมาเสียชีวิตก็จะได้รับค่ารักษาพยาบาล ค่าชดเชยและค่าทำศพสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ คุณป้าสนใจจะทำประกันกับเราไหมคะ
แล้วคุณป้าล่ะครับสนใจจะทำประกันกับผมไหม
สนใจสิจ๊ะ แต่ป้าได้ยินคนข้างบ้านป้าพูดว่าสามีของเขาก็เสียชีวิต เขาก็เลยได้เงินจากการทำประกันมาจัดงานศพและเลี้ยงส่งลูกเรียนจนจบ แต่ป้าไม่รู้รายละเอียดสิจ๊ะ ช่วยเล่าให้ป้าฟังหน่อย
ได้เลยครับถ้าคุณป้าไม่เข้าใจเงื่อนไขหรือว่าข้อตกลงใดๆให้คุณป้าถามผมได้เลยนะครับนี่ครับ ครับสำหรับการทำประกันชีวิตคือการที่บุคคลหนึ่งจ่ายจ่ายเรียกว่าผู้เอาประกันได้จ่ายเงินจำนวนหนึ่งเรียกว่าเบี้ยประกันให้กับบริษัทตามที่กรมธรรม์กำหนดไว้เมื่อถึงเวลาครบกำหนดหรือว่าคนที่ทำประกันภัยไว้เสียชีวิตก็จะได้รับเงินจำนวนหนึ่งเรียกว่าจำนวนเงินเอาประกันช่วยให้คุณป้า มันจะช่วยให้คุณป้ามีเงินสำหรับจัดงานศพสำหรับกรมธรรม์มีอยู่สี่แบบคือ หนึ่ง แบบสะสมทรัพย์ สอง แบบช่วงระยะเวลา สาม แบบบำนาญ สี่ แบบตลอดชีพสำหรับประโยชน์ของการทำประกันชีวิตมันจะช่วยให้ชีวิตของคุณป้าเกิดความมั่นคงมากขึ้นเมื่อถึงเวลาที่คุณป้าหรือคนในครอบครัวที่ทำประกันชีวิตไว้เสียชีวิตลงก็จะมีเงินมาช่วยเหลือในการจัดงานแต่ถ้าทำเป็นการศึกษาของลูกไว้เมื่อคุณป้าเสียชีวิตลูกของคุณป้าก็จะมีเงินในการไปศึกษาเล่าเรียนแล้วก็จะเป็นการออมทรัพย์อย่างสุดท้ายคือเงินเบี้ยประกันที่คุณป้าจ่ายมานั้นสามารถนำไประดมทุนทำเป็นธุรกิจหรือว่ากิจการได้ตามกฎหมายทำให้ช่วยพัฒนาประเทศของเราครับแล้วคุณป้าสนใจจะทำประกันชีวิตไหมครับ
สนใจสิจ๊ะ เดี๋ยวป้าลองปรึกษาสามีป้าดูก่อนนะจ๊ะ
ครับถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ผมจะมาแจ้งรายละเอียดแล้วก็สิ่งที่ต้องนำมาในการทำประกันชีวิตนะครับ
ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะที่เสียสละเวลามาฟังพวกเราแนะนำประกันภัยให้กับคุณป้านะคะงั้นพวกหนูขอตัวกลับก่อนเลยนะคะ
พรุ่งนี้แพทมาเจอกับป้าใหม่นะ เผื่อป้าจะทำประกัน แพทจะได้มีรายได้ให้ครอบครัว
ค่ะขอบคุณค่ะความหวังของแพทขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh.